ถ่ายสองพันถ่ายสองพัน อ่าส่งแบบนี้โบอ่านของคนอื่นยากอ่ะ ไปด้วยไปด้วยอะไรวะ มันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยทำท่านี้แล้วนะ อย่ามาเปลืองเงินบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรเลยอ่ะอยากเปลืองเงินก็แล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไร เตือนแล้วนะจ๊ะ <laughs> อย่าหาว่าหลอกลวงผู้บริโภคนะคะ พี่อาหวังขอบคุณค่ะ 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 เฮ้ยเจ็บคอ ทำไมวีโก้ถึงเอาไอจีคนอื่นไปมันติดตามเองได้หรอ ทักไอจีมาทำไม แป๊บเล่นไอจีอยู่กำลังดูไอจีอยู่ ไลน์บอกเลยครับเอาหวังเองงับ ไม่ต้องเข้าหรอก อย่ามาเปลืองตัง สวัสดีครับ คิดดีๆมันไม่มีอะไรจริงๆนะคือถ้าเข้าอ่ะเสียเงินห้าร้อยฟรีแน่ๆอันนี้โบบอกเลยนะ โบไม่หลอกลวงผู้บริโภคนะโบบอกก่อนว่ามันไม่มีอะไรเลย โบพูดจริงๆเพราะฉะนั้นแบบ calm down calm down ครับ calm down เมื่อกี้โบเปิดให้ดูไปแล้วนะว่าไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ calm down เพราะฉะนั้น calm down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  now calm down now calm down down เซฟเตือนแล้วนะอืม เตือนแล้วนะ อยากลองก็มา เตือนแล้วนะ โอ้ยแล้วส่งแบบนี้ได้ไหมอ่ะโบอ่านไม่ได้เลยค่ะ พีซส่งมาทีเดียวได้ไหมคะเข้ามาเลยน้อง อย่าเข้าเลยน้องพูดจริงใช่โบพูดจริงๆนะ โบเคยโบบอกตั้งแต่ทักไอจีไปแล้วค่ะไม่ ฟังโบก่อนโบบอกตั้งแต่ครั้งแรกๆที่โบตั้งแล้วว่าไม่มีอะไรเลยจริงๆนะคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ยังออกมาพูดกันเลยว่าแบบน้องเตือนแล้วนะเพราะมันไม่มีอะไรจริงๆพี่โดหาหาตังค์ช่วยกูสุดๆพี่โดหาตังค์ช่วยกูสุดๆอ่ะ คนอาจจะอยากเข้าเฉยๆครับเช่นผม
Girl, and I liked it. The taste of her cherry chapstick. I kissed a girl just to try it. I hope my boyfriend don't mind it. It felt so wrong. It felt
ไม่มีอะไรจริงๆเตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะเพราะฉะนั้นโบจะ ถ้าใครดิ้นรนอยากจะเสียเงินห้าร้อยก็มา โบเตือนแล้วนะ
Us girls, we are so magical. Soft skin, red lips, so kissable. Hard to
จริง เข้าเพราะว่าได้รู้ <laughs> ก็เข้าเฉยๆครับเอาแล้วแต่ครับ
Ain't no big deal. It's in the
เตือนหลายรอบแล้วครับ
Boyfriend don't mind it. It felt so wrong. It felt so right.
อ้าวไม่ได้เอา ไม่เอา
I kissed a girl and
เออเดี๋ยวให้เข้าฟรีมา อยากเข้านักใช่ปะ มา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  เดี๋ยวเชิญเข้าอะไรมา เอาอะไรมาจ้า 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 เอาอะไรมา เอา อย่าดิเก็บค่าสงสัยก่อนเนี่ยเอาจนได้ ได้จ้าเดี๋ยวเพิ่มให้จ้าอ่าเดี๋ยวเพิ่มให้เดี๋ยวเพิ่มให้ <sighs> แป๊บแป๊บใจเย็นใจเย็นเด้อ โอ้ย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  เฮ้ยไม่รู้จะทำไงละเหนื่อย เหนื่อยกับเรื่องพวกนี้ มันไม่มีอะไรจริงๆอย่ามากดออกทีหลังนะเออ บอกนะอย่ามากดออกทีหลังเด้อ ฉันพิมพ์ไม่ถึงสิบคำอะบอกเลยในกลุ่มอะ จัดไปเชิญ แป๊บนึงนะ อ่ะเชิญละ จบ มันไม่มีอะไรจริงๆเชิญละครับเชิญละครับถ้าเข้าแล้วกดออกโดนบล็อกเด้อ <laughs> เออเข้ากดออกโดนบล็อกน่ะ
Nah, fuck that.
เข้าฟรีจริงดิ ไม่ให้เข้า ไม่จ้ะ ไม่ให้เข้าแล้ว ให้แค่นี้แหละ งานดีครับต้อง <sighs> แล้วแต่ แล้วแต่เลยครับ
Freed from desire, mind and senses purify it. Freed from desire, mind and senses purify it.
แล้วแต่น้อง
Desire, mind and senses purify it.
ไม่ครับ
Freed from
ไม่ครับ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 ไม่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 ครับ ช่วยหาค่าตัดผมน่าดูกว่าแมนยูเลยเลย อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงพี่เพียวพูดมีเหตุผล พี่เพียวพูดมีเหตุผลโอ๊ยเจ็บ ทำไปถึงกะลองซื้อ ไม่ครับ ไม่อ่ะ เสียวอ่ะ เลยเหรอ เลยเหรอ ใครเอามาฝาก follow ไอ จี ได้นะคะโบต้องบอกก่อนว่าใครทักมา ดี เอ็ม ในแอปโบไม่ตอบนะ แต่ว่า ดี เอ็ม ใน ไอ จี โบอาจจะตอบก็ไปสุ่มเอาว่าโบจะตอบใครหรือเปล่า ก็สุ่มๆเอาดู ใช่ ก็สุ่มๆเอาดูว่าโบจะตอบหรือเปล่า ไปสุ่มเอา สุ่มเอานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs.
จะถึงห้าพันป่ะเนี่ย
My lover's got no fame, he's got his strong beliefs.
จะถึงห้าพัน ป่ะ อุ้ยจะตีสองแล้ว เย้ รู้สึกเป็นคนโชคดีที่ได้เข้าตอนฟรี
One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for. One more and more people just want more and more freedom and love.
โชคดีจริง ก็โชค ดีจริงแหละ
What he's looking for. Freed from desire, mind and senses purify it. Freed from desire,
เข้าไปคนในกลุ่มแม่งบอกเชิญเสพสายความว่างเปล่า
mind and senses
<laughs> กูอยากชอบอ่ะ
from desire.
ชอบครับ ชอบเลย นอกจากดวงแล้วยังต้องไว ใช่ เพราะว่าเปิดสิบนาทีเองมั้ง ตอนให้เข้าฟรีอ่ะ ตอนเข้าฟรีก็เปิดสิบนาที เวลคัมอ้างว้างสจริง <laughs> อย่างชอบเลยครับ บอกแล้วมันไม่มีอะไร อยากดูอะไรกันวะ อยากมาดูอะไร โอ้ บอกแล้วไม่เชื่อ คือ คือคนไทยอ่ะ แม่งไม่เชื่อคำพูดคนเว้ย พอบอกว่าไม่มีอะไรอ่ะ ก็เลยคิดว่ามันจะมี แต่ความจริงอ่ะ มันก็คือไม่มีอะไรจริงๆ แบบไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ เปิดให้ดูแล้วก็ไม่เชื่อ ให้ทำยังไงวะ โอ้ my god เราแต่เหอะ หนูต้องรู้แน่ๆเลยลุงทำอะไรอยู่ ชักว่าวเหรอ แตกป้าถามจริง เสี่ยวปะ เสี่ยวป้าลุง
Before we get started, I want to know one thing.
เสี่ยวป้าลุง อยากเข้าแต่ไม่มีงบ จะอยากเข้าทำไมอีกอะ เรามีกลุ่มไม่ได้เหรอ เอ๊ะมีวัสดุเซ ค่ะโอ้ย กูจะบ้า เออ เออ อ่ะดูรูปในกลุ่มมาให้ดูรูปในกลุ่มเลย มีแค่เนี้ยจะเข้ามาดูเลย มีแค่เนี้ย จะดูอะไรจะเข้ามาดูอะไร จะเข้ามาดูอะไรอะ ฮะ ตอบอะไรวะพี่หวังงงตอบในไลน์เหรอ อย่าเข้ามา อ๋อหาค่าตัดผมอ่ะค่าตัดผมโอเคโอเค วันนัดฝันร้ายเอาหวัง ไลน์อะไรยังไม่ได้เข้าเอ้าแล้วกูเพิ่มใครเข้าเนี่ย เฮ้ยเพิ่มใครเข้าก็เพิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ ก็เป็นแบบนี้ไงข้าวเข้าอะไรยังไงเอ้ยกูเหนื่อยแล้วอ่ะ ไอ้กูอยากจะกรีดกรีดแม่งเลยดีไหม บอกทางไอจีไปเอ้ายังไม่ได้เพิ่มอีกเหรอแล้วที่กูเพิ่มใครอ่ะ แล้วที่กูเพิ่มใครอ่ะ เออแล้วที่กูเพิ่มใครอ่ะ แล้วที่กูเพิ่มใครอ่ะ เอาชี้หายละแล้วที่กูเพิ่มใครอ่ะ เอา ในปุ่มเห็นอะไรวะ เหนื่อย ใจถึงตีสองไหมวะเนี่ยอยากเข้ามาพูดจริง เห็นชุดไทยเมื่อกี้เออก็ชุดไทยอ่ะอยากเข้ามาดูเหรอ ดูอยู่อันไหนอ่ะ ใช่ อยากดูอะไรวะโมโหแล้วนะอืม รูปและวิดีโออ่ะเห็นปะ รูปและวิดีโอดูรูปแรกนะคะ ดูนะคะเอาดูไม่ได้อีกอีเหี้ย หมดแล้วเนี่ยอ่ะ อ่ะรูปนี่ค่ะรูปนะคะดูรูปในกลุ่มนะคะ นี่ค่ะมาดูอะไรกันคะ จะอยากดูอะไรอ่ะงง ดูอะไรมีแค่เนี้ย แค่เนี้ย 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 ดูอะไรคะ อยากมาดูอะไรอ่ะ อ่ะ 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 หมด งง อยากดูอะไรอ่ะ งง กูว่าคลิปนี้เสี่ยวสุดละอะ อยากดูอะไรงงเวอร์ งงเวอร์ งง เหมือนไอจีเป๊ะ ถูก งงอ่ะ โซเคซี่อ่ะ